อันนี้จริงๆคิดจากแยกอนุกรมเศษออกมาก่อน ก็คิดแต่เศษออกมาก่อนว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงใช่ไหมส่วนตัวข้างล่างนะครับ มันก็สังเกตว่ามันเป็นเศษ 1/2ตลอดอะ2เท่าตลอดนะครับ
สองเท่า
ก็เลยได้ส่วนมานะ
อ่ะ ต่อมา จงหาตัวที่ผิด มีอยู่2แบบคือแบบแก้ไขและแบบตัดทิ้งเลยนะคะอ่ะ
พี่เกดก็ใบ้ให้แล้ว ถ้าเกิดจงหาตัวผิดส่วนใหญ่ก็คือมีแบบหนึ่งคือแบบแก้ไข
จ้ะ
นะ อีกอันหนึ่งคืออะไร ตัดทิ้งไปเลยก็คือมันเกินมาโล่งๆนั่นแหละ
ตัดทิ้งเลย ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับ ก็มี2แบบด้วยกัน
อ่ะข้อที่1ข้อไหนผิดคะตัวอะไรผิด10ผิดแบบแก้ไขหรือตัดทิ้ง ตัดทิ้งไปเลยนะ ข้อ2อะไรผิด ตัวไหนผิด6 5 30ผิดใช่ไหมผิดแบบ แก้ไขเป็น6 4 24นะคะ ข้อ3ตัวอะไรผิด ข้อ3ตัวอะไรผิด9ผิดแบบไหน แก้ไขนะคะเห็นจนเบื่อแล้วนะสมการ1 8 27 6 4 125นะคะเป็นอนุกรมกำลัง3นั่นเองอ่ะหมดทุกแบบแล้วในอนุกรมที่เราจะเจอนะคะ